วันนี้ผมขอเอาความเห็นของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือของศาลรัฐธรรมนูญที่มีความเห็นสวนทางกับภาคประชาชนหรือของผู้แทนราษฎร ในประเด็นที่ สภาผู้แทนราษฎรนั้น มีการยื่นญัตติและก็เสนอความเห็นข้อเสนอแนะไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้พิจารณา แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็ตอบหนังสือไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร นะในประเด็นที่ท่านผู้ชมคงจำได้15 สิงหาปี 67 คือปีนี้ คุณอุดมสิทธิวิรัชธรรมซึ่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นไปบรรยาย นะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วมีในข้อความการบรรยายนั้นนะประชาชนเขาก็มองว่าลักษณะการบรรยายนั้นมันเป็นการเสียดสีเป็นการ พาดพิง นะหรือลักษณะการบรรยายที่มันมีอคติ ประชาชนเขามองอย่างนั้นคือคุณอุดมเนี่ยไปบรรยายในตอนหนึ่งที่บอกว่าต้องขอขอบคุณ ผมที่ยุบพรรคเขานั่นคือกรณีการยุบพรรคก้าวไกล เห็นไหมครับเขาได้เงินตั้งล้านน่ะ ต้องขอบคุณผมที่ทำให้เขามีเงิน 20-30 ล้าน มันไม่เห็นเดือดร้อนตรงไหน นั่นคือหลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกลแล้วคุณอุดมก็ไปบรรยาย นะจากนั้นก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากภาคประชาชนค่อนข้างเยอะ จนกระทั่งสภาผู้แทนราษฎรนั้นหยิบยกประเด็นนี้มาเป็นกระทู้หรือเป็นญัตติในการถามต่อสภาผู้แทนราษฎร นะครับจากนั้นก็มีการส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ปรากฏว่า หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับองค์คณะศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณากันแล้ว กลับไปมีความเห็นบอกว่าคำพูดอย่างนี้เนี่ยนะครับที่คุณอุดมไปบรรยายเนี่ย นะเป็นคำถามเกี่ยวกับปัญหาข้อกฎหมายของพรรคการเมืองในการสัมมนาวิชาการ บอกว่ามิได้เป็นการแสดงความคิดเห็นอันมีลักษณะเสียดสีหรือประชดประชันพรรคการเมืองใด ที่จะส่งผลต่อความเป็นอิสระเป็นกลางปราศจากอคติของตุลาการ ประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นดังและเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งณเวลานี้ นะว่าเอ๊ะการที่ ศาลรัฐธรรมนูญมีมติพวกกันเองเป็นแบบนี้นะครับและสำคัญคือสวนทาง กับภาคประชาชนที่มีความรู้สึก หรือความเห็นที่ค่อนข้างตรงกันข้ามกับ ศาลรัฐธรรมนูญ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับบ้านเมืองในเรื่องของความเชื่อมั่นความเชื่อถือต่อองค์กรนะโดยเฉพาะยิ่งองค์กรศาลรัฐธรรมนูญ เราจึงจำเป็นต้องมาพูดคุยในเชิงวิชาการกัน ปัญหามันคืออะไรนะฮะท่านผู้ชมฮะ ผมมองว่า การที่เอาเรื่องจริยธรรม นะ ไปเสนอศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยกันเองเนี่ย มันผิดเขาเรียกว่าผิดประเภทหรือผิดฝาผิดหอย ความจริงศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยจริยธรรมของคนอื่น แต่พอเรื่องจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเดียวกันเนี่ยกลับไปให้ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันพิจารณาเรื่องจริยธรรมของตนเอง อันนี้ผมเรียกผิดหลัก อย่างกรณีศาลยุติธรรมนะครับ กรณีพวกศาลที่มีปัญหาเนี่ย นะเรื่องจริยธรรมเรื่องทุจริตเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เขาจะมีกต.หรือคณะกรรมการตุลาการขึ้นพิจารณา และศาลยุติธรรมเนี่ยคนมันเยอะ นะครับคนมันเป็นหลักพัน นะเขาก็ยังต้องอาศัยกต.หรือคณะกรรมการตุลาการในการพิจารณาวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมเรื่องอะไรต่างๆของผู้พิพากษา แต่กรณีศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพียง9คน และ9คนก็มาพิจารณาเรื่องจริยธรรมของคนกันเอง ก็คือคนที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกันเอง อันนี้เขาเรียกว่าต่อให้จะพิจารณาแบบไหนอย่างไรย่อมต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างแน่นอน เพราะเขามองว่าเป็นพวกกันเองก็เจอหน้ากันอยู่ทุกวัน นะครับแล้วจะให้วินิจฉัยเป็นอื่นได้อย่างไร เรื่องนี้จึงต้องคุยกันในเชิงวิชาการให้มากว่าการที่จะให้วินิจฉัยในเรื่องจริยธรรมเรื่องความผิดเรื่องอะไรของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นไม่ควรที่จะให้พวกกันเองวินิจฉัยกันเอง อย่างน้อยๆนะครับต้องมีคณะกรรมการจากที่อื่น นะมาวินิจฉัย หรือแม้กระทั่ง นะครับจะส่งศาลฎีกา ตั้งเป็นองค์ประชุมหรือองค์คณะ ในการวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ยังได้ สมัยก่อนในสมัยรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับวุฒิสภามีอำนาจกึ่งตุลาการคืออำนาจแต่งตั้งและถอดถอน องค์กรอิสระหรือบุคคลในองค์กรอิสระ ตอนนั้นเนี่ยครับวุฒิสภาก็สามารถถอดถอนได้แต่ปัจจุบันรัฐธรรมนูญปี 60 นั้นไม่ได้ใช้อำนาจกึ่งตุลาการเพียงแต่ให้ความเห็นชอบอันนี้คือเป็นปัญหาในเชิง วิชาการ เป็น ปัญหาในเรื่องของความเชื่อมั่นความเชื่อถือ วันนี้จึงต้องหยิบยกเรื่องนี้มาพูดกัน ต้องยอมรับครับว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีหนังสือถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรตอบแบบนี้ สวนทางกับความรู้สึกของประชาชน หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้าการวินิจฉัยคดีนั้นมันจะใช้ความรู้สึกไม่ได้ถูกต้องครับ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเท็จจริงข้อเท็จจริงเป็นเกี่ยวกับคดีแต่เป็นเรื่องจริยธรรมของบุคคลในองค์กรตนเอง นะครับไม่ใช่บุคคลในองค์กรอย่างเดียวด้วยเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วยกัน นะซึ่ง เรื่องจริยธรรมนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นหลักความรู้สึก ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเคยวินิจฉัยมาก็ใช้หลักความรู้สึก อยู่เหมือนกัน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น การพูดแบบนี้ในภาคประชาชนเท่าที่ผมฟังติดตามการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขามองว่าการพูดเหมือนที่คุณอุดมไปบรรยายเนี่ยนะครับ เป็นลักษณะการเสียดสี เขามองอย่างนั้นนะเขามองว่าเป็นลักษณะของการเสียดสีเป็นลักษณะของความที่มีความรู้สึกลึกๆอยู่ในใจ สังเกตถ้อยคำที่พูดออกมาอย่างเช่นว่าอุ้ยต้องขอบคุณผมนะที่คุณได้เงินเป็นล้านอย่างเงี้ย นะต้องขอบคุณผม นะเขาได้เงิน20 ล้านสำคัญคือว่ามันไม่เห็นมันเดือดร้อนตรงไหนเลยอันนี้สำคัญ พอพรรคการเมืองไม่ควรจะถูกยุบ นะครับโดย ศาลรัฐธรรมนูญอันนี้คือหลายคนก็พูดกันแต่เอาละกฎหมายให้อำนาจอันนี้ว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าในหลักของปัจจุบันในหลักประชาธิปไตยเขามองกันอย่างนั้น นะจะไปบอกว่ามันไม่เดือดร้อนอันนี้ มุมอย่างนี้ผมมองว่า ในคนที่เป็นตุลาการมันพูดไม่ได้ มันเป็นหลักความลึกๆในใจที่มันระบายกันออกมานะแต่เอาละนะครับเมื่อศาลรัฐธรรมนูญมีความเห็นแบบนี้ใครจะไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็ไม่ได้เพราะศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีศาลเดียว นะครับมีชั้นเดียวจบแล้วจบเลยมันไม่เหมือนศาลยุติธรรมหรือศาลอื่นๆเขา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวันนี้จึงขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาพูดคุยในเชิงวิชาการ ว่านะครับถ้าอย่างนี้เราจะต้องแก้กันยังไง มันจะทำยังไงดีล่ะ นะครับต่อไปอะไรของศาลรัฐธรรมนูญก็บรรดาศาลรัฐธรรมนูญท่านก็วินิจฉัยกันเอง นะครับจะถูกจะผิดจะอะไรยังไงอันนี้เราไม่รู้ นะครับก็เป็นหลักของท่าน ควรที่จะต้องมีหน่วยอื่น นะครับหรือคณะกรรมการรูปแบบอื่นอย่างน้อยๆมีวุฒิสภามีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีคนในศาลฎีกาคือองค์กรอื่นๆมาวินิจฉัยเรื่องความผิดหรือจริยธรรมของศาลรัฐธรรมนูญ นะครับศาลรัฐธรรมนูญเองยังวินิจฉัย องค์กรอื่นได้แต่องค์กรอื่นกลับวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้อันนี้คือปัญหาของกระบวนการทางกฎหมายนะครับ ที่พยายามที่จะพูดคุยกันว่าวันนี้ต้องแก้รัฐธรรมนูญ นะอำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรืออำนาจศาลรัฐธรรมนูญนั้นควรจะมีความเหมาะสมอยู่เพียงแค่ไหนเพียงใดมากเกินไปไหมน้อยเกินไปไหม นะจะต้องมาถกเถียงกันใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดวิธีพิจารณาความตนเองยังไม่พอยังมาวินิจฉัยกันเองอย่างเงี้ย แน่นอนครับ ย่อมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนและสังคม และยิ่งออกมาในลักษณะสวนทาง กับประชาชน นะครับหลักจริยธรรมนั้นประชาชนก็วินิจฉัยได้ครับ นะประชาชนก็วินิจฉัยได้แต่ว่าการวินิจฉัยของประชาชนนั้นมันไม่มีผลบังคับเหมือนกับศาลรัฐธรรมนูญ นะศาลรัฐธรรมนูญนั้นวินิจฉัยปุ๊บมีผลบังคับแต่ประชาชนวินิจฉัยไม่มีผลบังคับแต่ว่าหลักคิด หลักความรู้สึก นะ มันไม่ต่างกันเพราะเป็นคนเหมือนกัน และ การ ไปพูดแบบนี้ คนเขามองแบบนี้เป็นหลักคิดแบบง่ายๆไม่ต้องซับซ้อนครับ ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย นะครับพูดแบบนี้ประชาชนก็มองว่า นะครับไปยุบพรรคก้าวไกลก็ยุบเข้าไปแล้วยุบแล้วก็แล้วไปนะเพราะพิพากษายุบก็ต้องยุบ แต่หลังจากยุบแล้วไปบรรยายในลักษณะเสียดสีหรือกระเนะกระแหนหรือเยาะเย้ยถักถาง หรือไม่ อย่างไรไปพูดแบบนี้ นะครับสมควรที่จะไปพูดไหมต่อให้บรรยายในทางวิชาการก็ควรที่จะเอาเรื่องแบบนี้ไปพูดไหมตัวอย่างเยอะแยะมีกับไม่เอามาใช้ กับเอาตัวอย่างในลักษณะแบบนี้มาเปรียบเทียบ หรือเปรียบเปรย ก็กลายเป็นว่ามุมอย่างนี้คือการเยาะเย้ยถักถางนี่มีการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรหลากหลายครับสุดท้ายก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาครับวันนี้ก็เลยฝากประเด็นนี้สำหรับท่านผู้ชมที่คิดจะแสดงความคิดเห็นนะครับก็แสดงความคิดเห็นก็ได้ครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดี